ทุกตัว
ดับหมดแล้ว
มั่นใจได้
ช็อตทุกตัว
ค่ะ แซมมี่ตรวจงานมาร่วมกับพี่ชอตค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อันนี้เป็นเรื่องที่2นะคะ เรื่องแรกเป็น
ค่ะ
Club Friday ก็ดีใจค่ะ ก็ต่อเนื่องกัน รู้สึกว่าเริ่มคุ้นเคยกับทีมแล้ว แล้วก็ทุกคนแบบน่ารักหมดเลย แล้วก็ดีใจที่ได้เวิร์กช็อปแบบหลายครั้งมากๆ แล้วก็เจอกับพี่โอ๋ผู้กำกับ ซึ่งมาเวิร์กช็อปด้วยทุกครั้ง ทำให้เราแบบบางทีแบบนักแสดงที่เราไม่เคยเจอผู้กำกับอะเนาะ มันก็จะมีความเกรง แต่ว่าพี่โอ๋คือแบบช่วยได้เยอะ แล้วก็ช่วยให้ เข้าใจความเป็นเมทินีได้เร็วอะค่ะ ก็ดีใจ
เหมือน เหมือนการเป็นฟรีแลนซ์ของเรามันทำให้เราได้รับเลือกงานที่มันหลากหลายมากขึ้นด้วยไหมคะ
ด้วยค่ะ ด้วยโอกาสที่เข้ามาด้วย แล้วก็จังหวะด้วยหลายๆอย่างอะเนาะ ก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้ทำอะไรที่มันมากขึ้น ได้ทำอะไรที่แบบใหม่ๆ อย่างบทเมทินีก็เป็นอะไรที่ยากมากนะแล้วเราก็ยังไม่เคยได้รับบทแบบนี้มาก่อน
อืม อืมอยากจะท้าทายอะไรตัวเองที่มันใหม่ๆเสมอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะเราเล่นละครมา10กว่าปีก็จริง แต่ว่าในเรื่องของการแสดงอะมันยังมีอะไรให้เราเรียนรู้ได้ตลอดอะในเรื่องของตัวละครที่เราไม่เคยได้รับไม่เคยได้เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าสนุกกับมัน รู้สึกที่สนุกที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้เรียนรู้เหมือนชีวิตคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เรายิ่งเป็นฟรีแลนซ์นี่ต้องยิ่งพัฒนาตัวเองให้ได้ให้เหมาะสมแล้วก็เล่นได้ทุกบท
คือจริงๆแล้วเราก็พยายามพัฒนาตัวเองมาตลอดด้วยแหละค่ะ แล้วก็คือบวกกับบทที่เราได้รับทำให้เราจะต้อง ทำการบ้านมากขึ้น แล้วก็เวิร์กช็อปมากขึ้นอย่างนี้ด้วยค่ะ
อย่างเรื่องนี้เองก่อนหน้านี้คือเขาวางที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้คือว่าวางเป็นขวัญอุษามณี แล้วกลายมาเป็นเราตรงนี้แซมมี่ว่ายังไงบ้างคะ
ก็จริงๆเรื่องอันนี้เหมือนเรื่องจะผ่านมาสักพักใหญ่ๆนานแล้วเนาะ ก็ไม่ว่ายังไงค่ะ ก็นี่ว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะและเวลาหลายๆอย่างประกอบกันด้วยแหละ
ถ้าคนมองว่าเป็นการแทนที่
แต่เราไม่
อันนี้แล้วแต่คนมองค่ะ แต่ว่าทุกคนก็คือมีหน้าที่ของตัวเอง อย่างเราตอนนี้มีหน้าที่ได้รับบทเรื่องนี้เราก็ทำให้ออกมาดีที่สุด
แต่เราไม่ซีเรียสนะแซมมี่ที่แบบบางข่าวเขาอาจจะตีว่าแบบตัวเสียบตัวแทนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ซีเรียสค่ะ จริงๆแล้วอะการวางตัวละครหรืออะไรหลายๆอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอยู่แล้วในเรื่องขององค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยแล้วอันนี้เราไม่ซีเรียสเลย
พอก่อนหน้านี้เป็นขวัญแล้วพอเป็นแซมมี่มันต้องมีการปรับเปลี่ยนบทอะไรยังไงบ้างไหมคะ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะอันนี้น่าจะเป็นแบบเรื่องหลังบ้านอันนี้ไม่ทราบ
พอเป็นอิสระแล้วเป็นไงบ้างคะการงานคือ happy
ก็ happy นะคะ มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นในการดูแลตัวเองในการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ได้เจอคนใหม่ๆ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างใหม่ๆ ซึ่ง มันก็ดีกับตัวเรา บางทีเราก็ไม่เคยเจอการทำงานแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย คือโชคดีที่ ปีหลังๆนี้ได้มีโอกาสทั้งซีรีส์ Club Friday แล้วก็มีภาพยนตร์ที่ได้ลอง ซึ่งมันก็มีอะไรที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งเราก็ happy ที่จะเรียนรู้ ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> วันเกิดถ่าย Club Friday อยู่ค่ะตรงวันพอดีแล้วก็ที่กองพี่สอนนี่แหละค่ะก็มีเซอร์ไพรส์มีเค้กมาให้
แต่เห็นว่ามีแบบดอกไม้ช่อโตอยู่เหมือนกัน
อ๋อดอกไม้ก็มีหลายดอกมีส่งมาที่บ้านมีหลายหลายรอหลายดอกค่ะ
ยังไง
ไอ้ดอกที่เราโชว์อะที่เขียนว่า anniversary
อ๋อ ก็ค่ะก็เป็น anniversary หนึ่ง
กับใครซีรีส์นี้
กับใครที่แบบว่านอกวงการไม่ได้เป็นใครเลยค่ะ
ต้องพิเศษแน่นอนพี่ว่า
ไม่แฟนคลับก็ให้ดอกไม้เราก็พิเศษหมดค่ะไม่ได้
อันนี้คือครบรอบกี่ปีอะคะ
เอออุ้ย
เพราะว่าอันนี้เบอร์ไง
ซีรีส์มาลอง
เรียกว่าครบรอบรู้จักกัน3 ปีดีกว่าค่ะ รู้จักกันยังไม่ได้บอกว่าครบรอบอะไรใดๆคือหมายถึงว่าได้รู้จักได้มีคนเนี้ยเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมแบบเรามันยังติดตรงไหนที่เราไม่เปิดสักทีว่า แฟน
มันไม่ได้ติดอะไรตรงไหนหรอกค่ะแต่แค่เหมือนตอนนี้พอเราโตขึ้นเรามีอะไรหลายอย่างให้เราคิดรับผิดชอบก็ต้องมากขึ้นแล้วเราก็เรียนรู้การลำดับความสำคัญได้ดีขึ้นเราก็เลยไม่ได้แบบ คือพอเราโตเราไม่ได้มองว่าเรื่องความรักเป็นเรื่องใหญ่เหมือนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลำดับความสำคัญในชีวิตได้ดีแล้วก็ ไม่ได้เร่งรัดหรือไม่ได้วางแผนอะไรเรื่องนี้สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ปกติเราจะไม่ค่อยเห็นข่าวเรามีแฟนกันนะ นี่เป็นครั้งแรกมากเลยนะแบบที่เรามีแฟน
<laughs> ก็จริงๆเราไม่ได้มีอะไรปิดบังอยู่แล้วค่ะ
เขาเขินไหมเขาเขินไหม
เขาหรือเราตอนนี้เขินแล้ว
เราอะแหละ
<laughs> ก็จริงๆเราไม่ได้มีอะไรปิดบังค่ะคือก็ใช้ชีวิตปกติวันที่ไม่ได้ทำงานแล้วก็เราก็เป็นแซมมี่ที่ออกไปกินข้าวไปนู่นไปนี่เจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยปกติเลย
เขาโอเคใช่ไหมคะ3 ปีแต่ว่ายังไม่เปิดตัวจริงจัง
อ๋อโอเคมากค่ะ
อืม
ใช่คือต่างคนต่างมีพื้นที่ของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มี space ของเขาเราก็มี space ของเราที่เป็นหน้าที่การงานหรืออาชีพเราอะไรอย่างเงี้ยก็ happy ทั้งสองฝ่าย
เลยช่วงจีบมาหรือยังคะ
อืม
มันไม่ได้มีช่วงนั้นนะเอาจริงๆมันเป็นเพื่อนตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่มันก็คือชอบกันความสัมพันธ์ที่แบบมันเป็นเพื่อนที่มันคนที่หวังดีต่อกันคนที่จะแบบคอยสนับสนุนกันและกันอะไรเงี้ยคือไม่ว่าจะสถานะไหนอะมี่ว่าถ้าเกิดว่าในชีวิตเราอะมีคนที่ดีแบบเนี้ยอยู่ข้างๆมันก็ดีแล้วก็ทุกคนก็คงอยากจะให้มีคนที่ดีอยู่ข้างๆ
แซมมี่ด้วยความที่เขาเป็นคนนอกวงการด้วยหรือเปล่าอาจจะแบบกลัวโดนจับตามองกลัวโดนตกวากอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่ได้คิดคำนึงถึงเรื่องนี้เลยค่ะเอาจริงๆเราเวลาไปทานข้าวหรืออะไรก็ไปปกติไม่ได้อะไร
แต่เขาไม่ได้ขอไว้ใช่ไหมคะว่าหรือว่าเป็นข้อตกลงว่าแบบเออยังไม่เปิด
ไม่ โอ๊ยไม่ได้ตกลงอะไรกันเลยค่ะไม่มีข้อตกลงคือคุยก็คือ มันเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนที่เราไม่มีอะไรที่จะมาต้องแบบมานั่งตกลงกัน1 2 3ห้ามอันนี้ได้อันนั้นหรืออะไรแบบเนี้ย
อ่ะแล้วพี่ๆในกลุ่มว่ายังไงบ้าง พี่ๆในกลุ่มเราไอซ์เอมมี่อะไรเงี้ยเขาได้เห็นแล้วเขารู้จักแล้วเป็นไ
ก็จริงๆแล้วอ่ะคุณคนนี้เขาก็เหมือนอยู่ในวงที่แบบที่รู้จักต่อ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 กันมาเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มใหญ่ๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าอาจจะได้เห็นในรูปบางรูปหรือว่าใน
งงเหนื่อยนะ
คลิป บางคลิป
ถ้าเราดูมีพิรุธอะ
ณตอนนี้น่าจะยังไม่มีไม่ค่อยถ่ายรูปกันนะคะ ใช่
พี่ถ่ายรูปให้
เหงื่อแตกไปหมดแล้ว
คือ ไม่ค่อยถ่ายรูปนี่คือจริงๆมีรูปเก็บไว้สต็อกแต่ว่าไม่ได้เอาลง
รูปสต็อกตัวเองอะมีเยอะค่ะ
อะอะไรในตัวเขาที่แซมมี่รู้สึกว่าคนนี้คือแบบ the best ที่สุด
The best เลยเหรอ เออไม่หรอกคือมันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เร่งรัดหรือวางแผนอะไรอย่างที่บอกอะค่ะก็ทั้งเขาและเราเขาก็มีหน้าที่ของเขาเราก็มีหน้าที่ที่เราจะต้องทำอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นความสบายใจทั้งสองฝ่ายที่เวลาคุยกันหรือแบบมาเจอกันมันมีตรงกลางมั้งคะเออ
เขาเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเรา
อ๋อไม่ไล่ๆกันเลยค่ะไม่โตกว่าไม่เท่าไหร่
ไม่ใช่แบบเปิดตัวอีกทีก็คือแต่ง
ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะอย่างที่บอกเรายังไม่ได้วางแผนแต่ว่า ก็ถ้ามันถึงเวลาณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมี่ว่าเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าจังหวะไหนที่มันจะใช่
แล้วเมื่อกี้ตอนเรียนเรียกแฟนได้เต็มปาก
ยังค่ะ ยังยังยัง ยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรายังไม่รีบเราขอแบบทำเราขอโฟกัสกับสายรุ้งก่อนเพราะว่ามันหนักหน่วงมากค่ะเรื่องนี้
แต่พอเราแต่งตัวเซ็กซี่เขาไม่ห่วงใช่ไหม
อะไรนะคะ
พอแต่งตัวเซ็กซี่เขาไม่ห่วงใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่มีใครหวงเพราะว่าเอาจริงๆเราเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแล้วถ้าเกิดว่าใครที่จะเข้ามาคือ เราเขาก็ต้องรู้ว่าเราเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตรูปแฟนที่